ลพบุรี ลพบุรี kick off คุมเข้ม ตรวจจับ ปรับจริง ห้ามใช้รถควันดำ เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 พบรถควันดำ ออกคำสั่งห้ามใช้รถชั่วคราว 30 วัน ให้นำรถไปปรับปรุงแก้ไข ให้ค่าควันดำให้เป็นไปตามมาตรฐาน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่บริเวณหน้าหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงพัฒนานิคม ถนนสาย 21 สระบุรี-หล่มสัก ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นายธีรพงษ์ วิมลจิตรานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 7 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 7 เจ้าหน้าที่จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคม และฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลดีลังกว่า 30 คน ร่วมกันเปิดปฏิบัติการ kick off คุมเข้ม ตรวจจับปรับจริง ห้ามใช้รถควันดำ ลดปัญหาฝุ่นมลพิษ PM 2.5 โดยได้ตั้งจุดตรวจ พร้อมนำอุปกรณ์เครื่องมือชุดตรวจทางเทคโนโลยีดำเนินการตรวจสอบ และห้ามใช้รถยนต์ควันดำที่วิ่งผ่านทางหลวงหมายเลข 21 ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านพื้นที่ชุมชน และเขตตัวเมืองหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดลพบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ณ จุดตรวจสอบ ตรวจจับรถควันดำบริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรี ลพบุรี หล่มสัก หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงพัฒนานิคม ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ซึ่งผลการปฏิบัติจากซุ่มเรียกรถยนต์กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเน้นรถยนต์ดีเซล ตรวจสอบจำนวน 76 คัน พบรถควันดำเกินกว่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดจำนวน 31 คัน ไม่พบควันดำเกินค่ามาตรฐานและรถยนต์ตามพระราชบัญญัติขนส่งจำนวน 45 คัน พบควันดำเกินค่ามาตรฐานจำนวน 3 คัน พนักงานเจ้าหน้าที่ออกคำสั่งห้ามใช้รถชั่วคราว โดยการติดสติกเกอร์ และพ่นสีบริเวณกระจกหน้ารถ ระบุข้อความห้ามใช้รถเป็นการชั่วคราวจำนวน 3 คัน ทั้งนี้เจ้าของรถที่โดนคำสั่งห้ามใช้รถชั่วคราว จะต้องนำรถไปปรับปรุงแก้ไข ให้ค่าควันดำเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดภายใน 30 วัน หลังจากนั้นให้นำรถไปตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อขอปลดคำสั่งดังกล่าวได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ news24 สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน